สวัสดีครับ วันนี้พบกับ S L S Gaming นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Dot Arena นะครับผม โดยฮีโร่ที่จะมารีวิววันนี้ก็คือ Abyss นะครับ แต่ก่อนที่จะมารีวิวเนี่ยผมขอแจ้งข่าวในกิจกรรมพิเศษครับผม มีแพ็ค Soul Stone ที่น่าสนใจมากๆครับผม หลังจากที่หลายคนเนี่ยมุ่งหวังกับการเติมเพื่อเอาฮีโร่ตัวนี้ ตอนนี้เขาก็ให้มาเป็นหินวิญญาณแล้วครับผม นั่นก็คือ เฮดิสครับผม ในราคาที่ถูกมากๆครับ หินวิญญาณเฮดิสแปดสิบ เอ้ย หินวิญญาณเฮดิสสี่สิบอันแค่แปดร้อยเพชร และก็หินวิญญาณเฮดิสสามสิบอันหกร้อยเพชร รวม หนึ่งพันสี่ร้อย ได้เฮดิสเจ็ดสิบ Soul Stone ขาดอีกสิบเท่านั้น ผมอีกสิบเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะหาจากไหน แต่เราก็มาทำการซื้อกันก่อนครับผม เพราะว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมากครับเฮดิสเนี่ย ผมก็ขอซื้อก่อนนะ แล้วก็เราจะมารีวิว Abyss กัน เฟย่าไปแล้วนี่ผมก็เสียดายมากๆเลยนะครับ เอาละเพชรผมก็เหลือ สองพันสามร้อย เรามาดูรีวิว Abyss กันเลยครับ Abyss ผมกรอบแดง สี่ดาวนะครับ ผม Awaken เรียบร้อยแล้วนะครับ ค่า Status Hero ก็คือ เลือดก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กว่าครับ นะครับ สามหมื่น กว่าๆครับ การโจมตีด้วยเวทแรงมากๆเลยครับผม ส่วนการฟื้น เอช พี ก็มากสุดๆครับ ถ้ารวมกับสถาบันนักรบเนี่ย ก็จะเป็นฮีโร่ที่เหมาะมากกับการลงทัพครับ วันนี้ผมจะเอา Abyss ลุยไป ในด่านไหนดีเอ่ย เอาเป็นว่าเอาด่านง่ายๆก่อนนะ เพราะเป็นการรีวิวก็น่าจะเป็นด่านนี้แหละนะ โอเค Abyss ตัวเดียวเท่านั้นครับผม เรามาดูกันว่าจะสามารถชนะได้ไหม มาปุ๊บ Abyss จะปล่อยพูดผีไปก่อนปุ๊บสร้าง damage และก็เสกให้ติดใบ แต่อันนี้โดเมดูซ่าทำให้แข็งก่อนเลย ไม่สามารถทำให้ติดใบได้ครับผม มาปุ๊บก็ติดใบนั่นแหละครับ สามตัวครับผม ไม่สามารถใช้ท่าไม้ตายได้ และ Abyss ก็ปล่อยไปอีกครั้งครับ ซึ่งการปล่อยนี่แรงมากครับ ส่วนท่าไม้ตายเมื่อกี้ก็เมื่อทำ damage ได้เนี่ยจะนำมาฟื้น เอช พี ให้กับ Abyss นะครับ มาปุ๊บก็เสกปุ๊บและเสกพูดผีออกมาครับผม อีวาจะฮิวทันไหมไม่ทันครับ ล็อกก็โดนติดใบครับ นี่แหละครับ Abyss ผมว่าผมจะลุยอย่างน้อยสองด่านนะครับผม มาปุ๊บให้ปล่อยก่อนครับ ปล่อยปุ๊บเรากดเลยครับ และมันก็จะเสกติดใบครับ นี่ครับ สตาติก ไม่ได้ใช้ท่าไม้ตายและเราก็ชนะครับผม ได้กล่องมาเยอะพอสมควรนะเนี่ย ได้มาสิบห้ากล่องครับผม ถ้าเน็ตช้านี่ผมก็ขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ฝนมันตกหนักครับผม เอาล่ะ ตอนนี้เราก็ผ่านด่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะรีวิวในด่านนี้ครับ ผมคิดว่าควรจะรีวิวในด่านนี้นะ อาบิสไปตัวเดียวเหมือนเดิมครับผม และการใช้ท่าอาบิสนี่ผมก็บอกไปแล้วนะครับผม ด่านนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะตายหรือเปล่านะ เพราะว่าดูแต่ละตัวน่ากลัวมาก นี่ตีทีอาบิสเลือดจะหมดหลอดแล้ว ไม่รอดชัวร์ผมว่า นั่นไง ว่าแล้วต้องไม่รอด ก็ถือว่าเป็นการสรุปว่าถ้าอาบิสตัวเดียวลุยไปในด่านนี้นะครับ จะยังไม่ผ่านนะครับผม อย่างน้อยก็คือด่านนี้นะครับ เพราะว่าผมจะรีวิวด้วยครับว่าเหมือนสอนให้เพื่อนๆรีวิวด้วยว่าจะต้องถึงด่านไหนครับ เป็นอย่างน้อยนะครับผม และผมก็จะสัญญาว่าถ้าได้เฮดิสมาเมื่อไหร่เนี่ย เราจะมาทำรีวิวให้ทุกท่านดูทันทีครับผม ตอนนี้มีหินวิญญาณอยู่ เจ็ดสิบ อันเต็ม แปดสิบ ครับผม ผมก็สงสัยนะครับว่าทำไมเขาให้ สามสิบ กับ สี่สิบ มาไม่ให้ แปดสิบ นะครับผม แต่นับว่าถูกนะครับ ตอนนี้ไปแล้ว สาม แพ็คก็คือเฮดิส อาเบลนะครับ ถ้าผมจำชื่อไม่ผิด แล้วก็เฟย่าครับผม อาเบลกับกับเฟย่าเนี่ยผมไม่ค่อยอยากซื้อเท่าไหร่นะ แต่ถ้าถามว่าดีไหมก็ดีครับ แต่ผมอยากได้เฮดิสมากครับ เมื่อไหร่หินวิญญาณอีก สิบ อันจะมา ผมจะรอจนไปถึงวันนั้นนะครับผม และก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ดูวิดีโอของผมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ